สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นหัวข้อ Pick a Card นะเกี่ยวกับความในใจบางอย่างนะที่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ใครมาดูส่วนตัวกับอลิสเนาะก็จะมีคำถามนี้กันนะคนที่มีตัวละครใช่ไหมว่า เขามีใครอยู่ในใจหรือเปล่าหรือว่าเขามีหนูอยู่ในใจบ้างหรือเปล่าเนาะก็มาดูกันว่าหัวข้อนี้จะช่วยคนที่ยังไม่ได้มาดูส่วนตัวนะคะอย่างไรบ้างอะหัวข้อเขามีใครอยู่ในใจหรือเปล่าวันนี้ต้องคิดถึงคนคนนั้นให้ชัดเจนนะทั้งหน้าของเขาและการตั้งคำถามเหมือนกันเราจะต้องหลับตาลงนะคะอันนี้คือกติกาง่ายๆในการเล่น Pick a Card ของอลิสสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกอลิสฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาที่มีคลิปใหม่คุณจะได้เข้ามาได้รับคำแนะนำก่อนใครนะคะอ่ะวันนี้นะอลิสก็จะแบ่งเป็นรูปนะคะเป็นโปสการ์ดเป็นสิ่งอยากลองแบบปรับเปลี่ยนให้คนได้เลือกไพ่แบบอื่นบ้างเลือกการ์ดแบบอื่นบ้างก็เลยนำการ์ดนะคะรูปสีน้ำมา3รูป จะดึงดูดรูปไหนให้คุณทำสมาธิดีๆแล้วรู้สึกว่าคุณชอบรูปไหนคุณดึงดูดกับรูปไหนกลุ่มไหน ก็ให้เลือกกลุ่มนั้นนะคะโดยที่ต้องนึกถึงเขาให้ชัดเจนด้วยนะอย่าลืมนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วหลับตาลงได้เลยค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะเขามีใครอยู่ในใจ หรือเปล่า พร้อมนะคะ1 2 3ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่1นะคะคุณเลือกรูปนี้เองนะ สำหรับรูปนี้เราไม่ได้มองเป็นฝ่ายคุณนะแต่ลิศขอมองเป็นฝ่ายคนคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ค่ะอันนี้คือตัวตนเขานะสิ่งที่อลิสสัมผัสได้ คนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่านง่ายอยู่นะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีความหวือหวาใดๆเลยเขาค่อนข้างแสดงความเป็นเขาออกมาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะโดยที่บางทีแล้วเนี่ยเวลาที่เขาแสดงออกมาทำให้คนเนี่ยก็สับสนว่าเฮ้ยมันจะมีคนแบบนี้อยู่จริงๆด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเอาหลักๆแล้วเขาเป็นคนที่ง่ายๆนะคะเป็นคนอุ่นๆเขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่หวือหวาแล้วก็ไม่ได้แบบพยายามอะไรมากมายนะคะเวลาที่จะมีความรักเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ control ในแบบของเขาได้แล้วก็เขาต้องการในสิ่งที่เขาแค่ต้องการเท่านั้นอะไรที่มันมากไปกว่านั้นเขาไม่ต้องการก็คือก็จะไม่นะคะติดอยู่แค่เรื่องเดียวถ้าเอามองในด้านที่แบบร้ายๆ negative หน่อยๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีตัวตนค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่เก็บตัวไม่ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เก็บตัว ต้องบอกว่าเขามีตัวเองอะสูง แต่ไม่ได้เป็นคนที่เก็บตัว คุณเข้าใจใช่ไหม มีความเป็นเขานะคะ ทีนี้วันนี้อลิสใช้ในตัวของไพ่ฟังใจทาโร่นะคะ ฟังใจทาโร่จะมาขยายกับการ์ดที่คุณเลือกนะ ใบแรกเลยดูความกลัวในใจคุณหน่อยนะคะ จริงๆแล้วคำถามนี้นะ กลุ่มนี้กลัวหรือเปล่า บอกตรงๆว่าทั้งกลัวทั้ง รู้สึกสับสนในใจค่อนข้างเยอะสำหรับตัวคุณเองนะ อันนี้คือไพ่ส่วนตัวของคุณนะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่แอบกังวลใจนะคะว่าเฮ้ยเขามีใครอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขามีเราหรือเปล่าวะ ไอ้ที่เขาทำแบบนั้น เขารู้สึกว่าเขามีเราหรือเขากำลังเปรียบเทียบกับใคร ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดเยอะแล้วใช้อารมณ์เยอะอยู่พอตัวเหมือนกันนะตัวคุณเอง แล้วก็ เขาก็อาจจะทำอะไรที่บางทีสองแง่สองง่าม อย่างที่อลิสบอกแล้วว่าตัวตนในการ์ดของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็คือแสดงออกมาอย่างนั้น โดยที่เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะคิดอะไรยังไง คือเขาแค่อยากให้เห็นความเป็นเขาแค่นั้นเองเนาะ เลยทำให้พอมันมาส่งผลในใจคุณเนี่ย คุณก็เลยมีความกังวล แล้วก็มีความเขาเรียกว่ากลัวๆอยู่นิดนึงว่าเขาจะมีใครแน่นอนนะคะ หรืออาจจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของความรักของเขามาก่อนก็เป็นไปได้สำหรับกลุ่มนี้ พอคุณรู้สึกว่าคุณได้รับรู้ข้อมูล แล้วคุณก็เลยเอามาแบบ เฮ้ย เนกาทีฟใส่ตัวหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง ก็เลยเกิดเป็นความกลัวได้นะคะ ทีนี้อลิสมองว่า ความต้องการของเขาดีกว่า ในมุมมองความรักเขาอะ เขาค่อนข้างอิสระนะ เขาค่อนข้างที่จะปล่อยให้คุณคิด แล้วเขาจะไม่แก้ไขใดๆด้วยนะ อลิสต้องบอกเลยว่าเขาต้องการให้คุณได้เรียนรู้ความเป็นเขาแบบนั้นแหละ เขาไม่ได้ต้องการจะให้คำตอบอะไร คุณสังเกตนะ คุณถามอะไรคุณไม่ค่อยได้คำตอบกับคนนี้ แล้วเขาก็คือทำให้เห็นแล้ว แล้วแต่คุณแล้ว คุณจะไปตีความหรือจะไปคิดอะไรยังไง มันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการที่จะแสดงออกมาให้เห็น แล้วก็ความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ย ถามว่าในใจมาดูคำตอบเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลา กับคำตอบวันนี้ต้องบอกว่าเขามีคนในใจจริงๆค่ะ แต่รู้ไหม อลิสัมผัสได้ว่าเขานั่นแหละมีคุณอยู่ในใจแล้ว สำหรับคนกลุ่มนี้ต้อง congratulation กันด้วยเลยทีเดียวนะคะ คนที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยคือคุณนั่นแหละนะคะ โดยที่เขาพยายามจะดึงดูดให้คุณได้รู้ความเป็นเขา ตัวตนของเขา แล้วก็สิ่งที่เขามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีให้เห็น แล้วก็พยายามเล่าเรื่องเก่าๆ เล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้เจอมาเพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยเขาอะค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้นะ เขาค่อนข้างที่จะมีผลกระทบกับเรื่องแบบนี้นะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ยอลิต้องบอกเลยว่าคนนี้เจ็บมา เคยเจ็บหนักมากับความรักนะคะ เจ็บหนักของเขาเนี่ยมันอาจจะเจ็บเบาของคุณนะ เจ็บของคนมันไม่เท่ากัน อย่าตัดสินว่าเรื่องแค่นั้นเองเธอคิดว่าเธอเจ็บหรอ ไม่ใช่นะ ถ้าแค่นั้นแต่เขาเจ็บแล้ว แล้วเขาฝังแล้วก็คือฝังเลย เรื่องบางเรื่องบางคน ต้องบอกว่าคนเนี้ย เจ็บกับเรื่องที่บางทีคุณก็แอบแบบแค่นั้นคือเรียกว่าเจ็บเหรอแค่นั้นเรียกว่านี่เลยเหรออะไรเงี้ยแค่เรื่องแฟนไม่ตอบไลน์เขาก็สามารถที่จะเจ็บและฝังจำได้เหมือนกันดังนั้นเราเลยมองว่าสำหรับกลุ่มนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมองว่าง่ายก็คือง่ายเลยมองใจเขาง่ายมองตัวตนเขาง่ายก็คือง่ายแต่มองว่ายากก็ยากเหมือนกันอย่าลืมนะกับภาพใบนี้นะคะตัวตนของเขาอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแสดงจุดยืนชัดเจนและความต้องการชัดเจนอยู่เสมอ ดังนั้นคนในใจของเขาในคำตอบของคลิปนี้ก็คือ คุณนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวที่อลิสอยากบอกว่าสั้นๆละกันว่าถ้าคุณได้รู้ว่าคุณอยู่ในใจเขาแล้วสิ่งสำคัญก็ไม่ใช่ว่าอ๋อฉันอยู่ในใจแล้วหรอไม่จริงไม่ใช่มัวแต่นั่งคิดนะคะควรจะปรับจูนกับเขานิดนึงเพราะว่าต่อให้เขามีคุณอยู่ในใจแล้วอลิสต้องบอกว่าไพ่กลุ่มนี้ยังต้องเผชิญกับอุปสรรคความเป็นเขาตัวตนเขาแล้วก็การจูนกับความเป็นคุณด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคนกลุ่มที่1และกลุ่มภาพตัวนี้นั่นเองนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะตรงนี้ follow fanpage ตรงนี้อยากดูส่วนตัวจัดมานะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่จ้าวันนี้ก็บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะเป็นรูปนี้นั่นเองนะคะก็จะเป็นบ้านในป่าเขานะคะแต่ไพ่ใบนี้นะคะการ์ดใบนี้นะไม่ได้ส่งผลต่อตัวคุณค่ะแต่มันเป็นส่งผลจากตัวตนของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นั่นเองนะคะสำหรับตัวตนของเขาอลิสมองว่าอันนี้คนที่คุณคิดถึงนะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอะไรเก็บอยู่นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณเห็น ยังไม่ได้ 100% กับสิ่งที่เขาแสดงออกมาเป็นคนที่มองว่าเก็บตัวก็ได้หรือมองว่าเป็นคนที่มี อะไรที่เป็นกำแพงอยู่ก็ได้เหมือนกันมันแล้วแต่มุมมองเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันคือการอ่านไพ่แบบ general มากมันจะตรงกับคุณมากหรือมันไม่ตรงเลยก็ได้ แต่ว่าตัวตนคนนี้ถ้าเขามีกำแพงก็คือจะเป็นกำแพงที่ให้เขาให้ได้เห็นอยู่ไม่ได้เป็นคนเก็บตัวขนาดนั้นแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่อ่านยากพอสมควรนะคะเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อยู่ตลอดเวลานะคะในพื้นที่ของเขานะแล้วก็สิ่งหนึ่งคืออลิต้องการว่าความสุขหรือพื้นที่ของเขาจะต้องแบบมีดังนั้นในมุมมองของความรักคนนี้จะต้องการสเปซของตัวเองเวลามีรักแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่กับคนที่ตีกรอบกับความคิดเขาหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยอยู่ไม่ได้ดังนั้นคนที่ต้องอยู่กับเขาจะต้องปล่อยให้มีพื้นที่ระหว่างเขาแล้วก็ระหว่างคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มองว่าก็มีอะไรที่มันดู ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยาก <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเอาไพ่ฟังใจทาโร่นะคะขยายอีกทีหนึ่งละกันสำหรับการใบนี้นะแต่ตรงนี้อลิสขอดูในเรื่องของความเป็นคุณหรือความกลัวในใจคุณนิดนึงกลุ่มนี้กลัวไหมว่าเขามีใครอยู่ในใจ จริงๆอลิต้องบอกว่าก็มีความกลัวแต่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่แล้วนะมีก็คือมีไม่มีก็คือคุณก็รู้สึกว่าไม่มีค่อนข้างอ่านใจคนคนนี้ได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องบอกบางทีอารมณ์คุณนะมันแรงหรือมันร้อนเกินไปบางทีความแบบโผงผางของคุณมันอาจจะทำให้เขาเองรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันไปจับเขาเรียกว่าอะไรฉับฉวยหรือเปล่ามันรีบเกินไปมันเร่งเครื่องเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้เขาอาจจะต่อต้านอะไรบางอย่างได้เช่นเดียวกันความกลัวของคุณมันเลยเป็นเรื่องของความร้อนแรงหรือความอยากรู้มากเกินไปนะคะเราเลยมองว่าเฮ้ยระวังหน่อยเพราะสำหรับคนนี้นะถามว่าความต้องการในด้านความรักของเขาเนี่ยอลิรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยพยายามหาข้อผิดพลาดของตัวคนรักหรือคนที่คนคุยหรือแม้แต่ตัวคุณน่ะอยู่เหมือนกันเขาแค่รู้สึกว่าถ้าคุณใช้อารมณ์มากเกินไปมันอยู่กับเขาไม่ได้เพราะคนนี้มีตรรกะมีเหตุผลมีความเก็บตัวอย่างที่บอกว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกำแพงแล้วเขาก็มีความคิดเป็นเขาอะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะความต้องการก็เลยต้องการคนที่เข้าใจไว้ใจแล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันแบบไปด้วยกันได้อะมันไม่ได้แบบว่าขัดแย้งอะไรกันมากนะคะนั่นคือความต้องการเขาแต่ความกลัวของคุณต่างๆด้วยแต่ถามว่าวันนี้คนคนนี้มีใครหรือเปล่ามีใครในใจหรือเปล่าหรือมีคุณในใจหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าเขาเองอะมีตัวเขานั่นแหละ <laughs> นะคะเขาอาจจะยังไม่ได้มีคุณในหัวใจแบบ 100% ขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่ได้มีใคร ในใจด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่อยู่ในใจเขาอะไรทั้งหมดเนี่ยมันคือตัวเขาทั้งหมดนะคะค่อนข้างเป็นกลุ่มที่รักตัวเองนะโอ๊ยไม่ใช่เป็นคนดีต้องบอกว่าเขาอะค่อนข้างเป็นคนที่รักตัวเอง ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองสูงดังนั้นสิ่งที่เขาทำสิ่งที่อยู่ในใจเขาคือ การงานการเรียน การหาเงินการใช้ชีวิตนะคะสำคัญครอบครัวเขาสำคัญสิ่งที่สำคัญในชีวิตมันอาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องของความรักด้วยนะคะแต่สุดท้ายยังไงอลิต้องมองว่า ไม่ได้แย่นะกลุ่มนี้เขาไม่ได้มีใครก็จริงแต่เขาก็ยังไม่ได้มีคุณสิ่งสำคัญคือคุณต้องให้กำลังใจเข้าไปคุณค่อยๆแทรกซึมเข้าไปอย่างความเป็นเพื่อนความซื่อสัตย์นะคะความจริงใจนะคะมิตรภาพที่ดีต่อกันกับเขาเนี่ยเรารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่คุณควรทำมากๆเลยถ้าคุณอยากจะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้คุณจะต้องเป็นพื้นที่ที่สบายใจให้กับเขาได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าคุณกลัวว่าเขาจะมีคนนั้นคนนี้ในใจเนี่ยอลิสคิดว่าความคิดเนี้ยตัดทิ้งไปเลยดีกว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาคือเขานะคะงานเรียน passion mission ทุกอย่างมันคือชีวิตเขาตอนนี้นะณตอนนี้ที่มันอยู่ในใจเขาแต่ถ้าคุณอยากแทรกซึมเข้าไปทำตามที่อลิสบอกนะคะหรือเอาไปปรับใช้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นก็พอจะนะคะสำหรับคลิปนี้เรามองว่าเป็นคำตอบที่อยากให้ทุกคนนำไป ไปทบทวนอีกรอบหนึ่งละกัน แล้วก็ลองประมวลผลตั้งแต่คุยกับเขามาอยู่กับเขามาเนี่ย เขาเป็นอย่างที่อลิสพูดไหม ถ้าเป็นเนี่ย ตอนนี้เขายังไม่ได้มีใครในใจ คุณก็ต้องรีบแทรกซึมเข้าไปให้ได้แล้วนะคะ ไม่งั้นก็จะรอยกันแบบนี้ต่อไปนะอ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ อย่าลืมนะ follow แฟนเพจทางนี้เลย ใครอยากดูส่วนตัวทางนี้นะจ๊ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วมาเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่ 3 นะคะ เป็นรูปนี้นั่นเอง คุณรู้สึกอะไรไหม ต้องบอกว่าใบนี้ไม่ใช่ใบของคุณค่ะ ปกติแล้วลิจะอ่านตัวตนคนที่มาเลือกไพ่ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวตนของฝั่งคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ สิ่งที่เห็นลิต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชีวิตตัวเองอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่จะทบทวนชีวิตที่ผ่านมาอยู่เรื่อยๆ เป็นคนที่เจอกับอุปสรรคแล้วก็เจอความสำเร็จมาเยอะ มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะ ถ้ายังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ก็แปลว่าเป็นเด็กที่เจอเรื่องราวมาเยอะเหมือนกัน อันนี้คือฝั่งเขานะ ฝั่งเขาเจอเรื่องมาเยอะแล้วก็ค่อนข้างเก็บค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้เป็นแสดงอะไรออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าในความเป็นเขาที่ต้องบอกคนนี้อินดี้พอตัวเหมือนกัน ความอาร์ต ความแบบตัวพ่อตัวแม่ก็คือกลุ่มนี้เลยนะคะ จะสวิงไปหมดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุณจับทางเขาไม่ได้ถูกแน่นอนนะ คบกับคนนี้ ก็ไม่แปลกนะที่คนกลุ่มนี้นะคะ จะมาเลือกคนนี้ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าคุณถึงเลือกไพ่ชุดนี้ เพราะว่าถ้ามันตรงอย่างตัวตนเขาแล้วเนี่ย ไอ้ต้องบอกว่าเฮ้ยคำตอบของวันนี้อาจจะไม่ได้ถูกใจอะไรคุณมาก เพราะว่าคนคนนี้ค่ะ ถ้าเป็นคำตอบนะ อลิต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีคนเก่าๆหรือเรื่องเก่าๆในใจก็ค่อนข้างเยอะ แต่เรื่องเก่าๆที่อลิจะบอกไปเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ใช่แค่คำว่าคนรักนะ จะเป็นเรื่องชีวิตเขาที่ผ่านมาหรือความผิดพลาดในชีวิตเขา ความสำเร็จ ในตัวเขาหรือว่าเรื่องที่เขาเคยผ่านมา ตอนนี้สิ่งที่อยู่ในใจมันคือเรื่องในอดีตทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะเป็นด้วยที่เขาถูกประเมินผล ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาอาจจะประเมินผลอะไรหลายๆอย่างอ๋อลืมบอกไปว่าที่ใช้ไพ่นี้ไพ่ฟังใจทาโร่ นะคะ มาช่วยขยายในตัวการ์ด ก็เลยอยากจะบอกว่ากลับมาที่อดีตเขาหรือกลับมาเรียนรู้กับอดีตของเขาบ้าง คุณก็จะเข้าใจเขาได้มากขึ้น เพราะณวันนี้ถ้าคุณถามว่าเขามีคุณอยู่ในใจไหม อันนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่คุณอยู่ในใจ เขาอาจจะกำลังคิดหรือกำลังเปรียบเทียบว่าคุณเองเนี่ยเหมือนอดีตอะไร ในที่เขาเจอมาบ้างไหม ถ้าคุณไปเหมือนอดีตที่ดี คุณอาจจะได้ไปต่อ แต่ถ้าคุณไปเจอตรงกับอดีตที่ไม่ค่อยดีของเขา คุณก็อาจจะไม่ได้ไปต่อเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกลุ่มนี้ แล้วก็อันนี้ต้องบอกว่าความกลัวในใจมันส่งผลว่าณช่วงนี้จังหวะเนี้ยคุณเหงาแล้วใช่ไหม คุณรู้สึกว่าเขามาไปๆเขาดูไม่ค่อยใส่ใจ อย่างที่อลิสบอกเขาอินดี้ อารมณ์เขาสวิง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมาหรือเดี๋ยวไปนะคะ เขาค่อนข้างเป็นฝ่ายที่จะคุมเกมในความรักครั้งนี้ หรือว่า ความรู้สึกครั้งนี้ค่อนข้างเยอะพอตัว เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะสวิงตามเขาไปด้วยเหมือนกันนะคะ เลยขอดูความต้องการเขานิดนึงละกัน แล้วความต้องการของเขาในด้านของความรักหรือตัวคุณนะ จริงๆอลิสยังคิดว่าเขายังต้องการคุณอยู่ ยังไงต่อให้เขายังไม่มีคุณในใจ ถ้าคนนี้เป็นคนที่คุณเพิ่งเริ่มต้นคุย หรือแอบชอบ หรือเพิ่งแอลเอิญนะคะ อลิสต้องบอกว่าให้คุณวนเวียนอยู่กับเขา อยู่ให้ใกล้เขา พยายามอย่าหายไปไหน แสดงตัวตนว่ายังมีตัวคุณอยู่ ยังมีคุณอยู่ตรงนี้นะ นั่นแหละคุณทำแค่นั้น เพราะเขาแค่ต้องการอยู่ประมาณนั้น เขายังไม่ได้ต้องการให้ใครเข้ามาแทรกซึมในชีวิตเขาเยอะ เพราะณตอนนี้มันเป็นเรื่องของแบบชีวิตที่ต้องเผชิญนะคะ กับปัญหาที่เขาต้องเจอการเงินบ้าง การเรียนบ้าง การงานบ้าง หรือแม้แต่เป็นครอบครัวของเขา ก็มีหลายอย่างเหมือนกัน แล้วเขาก็ต้องตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะคะ อดีตของเขาค่อนข้างที่จะหนักหรือหน่วงอยู่ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องทำ มันอาจจะยังไม่ได้แบบเหมาะกับการที่มีคุณอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ละกันสำหรับกลุ่มนี้มีไม่มากก็เป็นเรื่องของแบบความสม่ำเสมอนะคะ ถ้าคุณสม่ำเสมอกับเขา ค่อยๆมีเขาเรียกอะไรอะค่อยๆให้กำลังใจอยู่ตรงนี้แสดงตัวตนนะคะ ไม่ได้หายไปไหน คุณจะเข้าไปอยู่ในหัวใจเขาได้ เขาเรียกว่า หินถูกน้ำเซาะ หินยังกร่อนต้องพูดว่าอะไรวะ น้ำเซาะหินทุกวันหินยังกร่อนเนาะตัวคุณเองแม้แต่ใจคุณเอง ต่อให้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่มีคุณยังต่อต้านคุณหรืออาจจะกำลังเปรียบเทียบอะไรคุณกับใครอยู่ ก็ให้ใช้ลูกตื้อไปละกันนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วมันเหนื่อยแล้วทำไมเราต้องไปตื้ออลิสเราไม่จำเป็นต้องไปตื้อเลยอะไรเงี้ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะต้องเลือกเหมือนกันเพราะอันนี้อลิสอ่านตัวตนฝั่งเขาให้เรียบร้อยแล้วถ้าคุณรู้สึกที่ฟังมาเนี่ยมันไม่ใช่คนที่คุณต้องการเลยแล้วคุณอยากจะถอยมันก็ต้องเป็นการตัดสินใจของคุณเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นแค่ guideline ให้ฟังเฉยๆว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอและสิ่งที่เป็นเขามันเป็นประมาณนี้ลองไปปรับใช้ดูนะจ๊ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะตรงนี้เป็นแฟนเพจสามารถ follow กันได้นะคะไปรีวิวกันนิดนึงเนาะหรือว่าไปเจอกันในไลฟ์ได้ถ้ามีไลฟ์สดนะใครอยากดูส่วนตัวมาดูตรงนี้ได้เลยจ้ะแอดไลน์ ID มาสอบถามได้นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกๆคนส่วนใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย